จับอันนึงเอามาอันนึงอันเดียวนะอันเดียว อ่าหยิบมาแล้วหนึ่งอันพี่หอม เบอร์ที่ออก
เจอกันบน YouTube พี่
เบอร์ห้าครับผม
เบอร์ห้าได้ตุน ได้ตุนมาบ้านนะ
เดี๋ยวต่อแถวต่อแถวใครไม่ต่อแถวไม่ให้นะ
เป๊ไปต่อแถว
โอเค
เป๊ะเป๊ะเป็นความฝัน เห็นมีกระเป๋าด้วยในกระเป๋าก็มา
เอาไปให้พ่อแม่เดี๋ยวลูกเด้อ อ้าวเบอร์ห้าไปแล้วครับ
ตามมานี่มา
มองไม่เห็นตัวมันเลย
ถ้าหนูได้กระเป๋าหนูก็เอาไปให้แม่หนูใส่เสื้อผ้า
โอ้โห
อาบน้ำและเดินทาง
บ้านเหรอ
เออ
เดินเสร็จแล้วก็บ้านหลังนี้
ไม่เอา อ่ะหนูหนู ต่อแถวลูกคนไหนอายุน้อยที่สุด
หรือหนูจะเอาไปให้พ่อ เอาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ไปบ้านไทยทองแล้วไม่แถว
โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
ได้ได้กระเป๋าแล้วได้ไปบ้านไทยทองเร็ว
เอาเด็กๆหยุดใครไม่หยุดพี่ยังไม่ให้จับ
แถวตรง
ไปข้างหลังก็ได้แล้ว
บันไลเกิด
เออ
น้องไทยนั่งรอแล้วนะ ผมไม่ได้จับครับ
ผมอายุมากที่สุด
ชื่ออะไรลูกหนูชื่ออะไรบอกก่อน
พี่เจ้า
อะไรนะชื่ออะไรนะ
หนูชื่อหนูชื่อลูกสาวค่ะ
ไม่ชื่ออะไรนะ
ตุน
แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อตุน
อ่ะไม่ใช่เป็นเต่าเหรอ
ตกลงแม่มันชื่ออะไร
แม่มันชื่อตุน
จับอันนึง อย่าหยุด
แม่ชื่อตุนยายชื่อเต่า
จับ จับเลย
ชอบน้อยสุด
อย่าอย่ารวมกันนะพี่
น้าชื่อออดตาชื่อเอ็น
เอาอันเดียวเดียว น้องไม่ได้จับเรือเอาอันเดียว
เอาเดียวไหน
อันเดียว
เออ
แม่
เกะเรือเลยเลขที่ออก
ไม่ต้องขี้หรอก
เบอร์สี่
เบอร์สี่นะ
เบอร์สี่เบอร์สี่ครับเบอร์สี่
เมื่อไรเมื่อไรเบอร์สามจะออก
เต็ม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 
ฟังเธอต้องเป็นหมายเลขสามแน่เลย
จับไปรอ
เฮ้ยมันเยอะอะไรวะมันยังไม่ได้เลย
อ่าลูกใครเอากลับบ้านได้เลยครบแล้วไป
อ่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ชื่ออะไร ทำไมไม่ได้ยิน
โอ้ยน่ารัก
หนูเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไม่ต้องเอาน้ำลายใส่น้ำลายใส่ไม้ลูก
โอ้โห
หลานน่ะธรรมดาแต่
ชื่ออะไรลูก
แต่ยายน่ะ รักเกินพูดตะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
จับลักจับลักจับลักจับเลยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับเลยเดี๋ยวคนอื่นจับ
แม่ชื่ออะไรลูก พ่อชื่อล่ะ
ไปไหมน่ะ
แฟนชื่ออะไร
ตอบตอบตอบเป็นนางสาวไทยอะลูก
พี่เทล
รับทุกคนค่ะ
เป็นกันอยู่เป็นเพื่อนกันไป
พี่เทล ให้น้องตั้งหลักสักนิดนึง
รับทุกคนค่ะ
เพราะแฟนไล่คน
ไอ้ยะหนูรับทุกคนค่ะ เอาลูกอันหนึ่ง
ถามหลานที่ว่า
อ่าขออันหนึ่ง
จะเอาคนไทยหรือคนฝรั่ง ถ้านี้โทรตาพาไปได้
หมายเลขสามจริงๆด้วย
เบอร์สี่เบอร์อะไรนะพี่
ดีดีใจด้วยลูก
เฮ้ยพี่เบอร์อะไรเบอร์สาม
หวยล็อกว่ะ
เฮ้ย
อ่ะคนคนต่อมามา
นั่นรับรับรับของขวัญจากยักษ์ ขอบคุณขอบคุณพี่ขอบคุณน้าด้วย
วันนี้ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากผู้เชิญรางวัลนะคะ
ค่ะลูกน้าสะพายกระเป๋านะคะ แบบนางงามลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราได้รับเราเราได้เราได้รับเกียรติจากผู้เชิญรางวัลผู้ผู้ผู้เคยเด็ก
เฮ้ยเดี๋ยว หวยล็อกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะล็อกไงมีอยู่ห้าเลยวะมันมีอยู่ห้า
เดี๋ยวไอ้นี่นี่ก่อน
เดี๋ยวนะถ้าไอ้นี่ได้เบอร์หนึ่งนะ
เองเลยไม่ต้องล็อก
มันมีอยู่ห้าอันไปดูด้วย
โอ้หวยไม่ล็อกนะ
จะล็อกยังไงวะนี่
มันจับเรียงกันมาแล้วสองอันแล้วก็ที่อันที่สองชุดสองจะเรียงกันไหมเอ้า
เดี๋ยว
แล้วไอ้คนนั้นจะจับไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีหวยหลอกไหม
ไม่ได้จับแล้วน่ะ
ไม่ได้จับ
หวยล็อก
ใช่
เห็นจองเบอร์สามตั้งแต่ทำฉลากแล้วเนี่ย
ชุดแรกกับสองชุดแรกไปเรียงไปแล้วนะ
อ่ะ
ชุดสองจะเรียงไหมเนี่ยอ๋อ
เดี๋ยว
เก็บไว้เก็บไว้ เอาลูกอ่ะ
เอาเอาชื่ออะไรลูก ต้องถามพ่อแม่มันไหม
เดี๋ยวพี่เปิดทีนี้ก็ไปละเพราะแม่มันคนเดียวกับเมื่อกี้เนี่ยแหละ
คำถาม
อ่ะจับลูกจับ
คำถามไปเถอะ
เดี๋ยวมีแฟนยัง
เหมือนกันนะ
เออ
อ่ะ เดี๋ยวนะมาต้องวัด
<laughs> ทำบาปน้องเลย
หนูเนี่ยหนูเนี่ยหนูเนี่ยเกินหนูเกินลูก
อ่ะจับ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 
เฮ้ยคนนี้จับแล้วไม่ต้องแล้วลูก ไม่ต้องแล้ว
เออว่าเลขสองว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งหนึ่งเฮ้ยสองหวยล็อก
โอ้ยล็อก
หวยล็อกหวยล็อกว่ะแม่ง
หวยล็อก
อ่ะน้องไทยน้องไทยพี่ให้หนูจับ
ไม่ต้องจับแล้วเลยเดียว จะถามจับทำไมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึง ไม่เป็นไรลูกหนูได้เหมือนคนอื่นหนูชื่ออะไรลูก หนูไม่ตอบหนูงอน
เป็น
อะไรลูกอ่ะคนสุดท้ายแล้วเบอร์หนึ่งจับจับ
เออจับจับจับเป็นพิธีหน่อยจับเป็นพิธี
แตมแตมแต
มามาพี่
ทำทำ
มแตม
ทำทำท
เอาแม่พาลูกกลับบ้านได้
เดี๋ยวไม่บอกว่าตั้งทำไมวะเหลือเดียว
เรียกอะไรวะเรียกอะไรวะเรียกอะไรอ่ะเรียกอะไร
ไม่รู้เลขเลย
เบอร์หนึ่งอะไร
หนึ่งอะ ไปเลี้ยงเบอร์เดียว
ำฮึฮึ